สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอรำที่เคารพรักมือนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องทางช่อง Mungkorn Esarn รวบรวมข่าวสารในแวดวงของหมอรำมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังพี่น้องมือนี้มาผู้เดียวแอดมินน้อยจากไปทางไหนโทรหากับบ่รับ มันไปเล่นอยู่ไสบุ
ผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวข่อย เมียบ่อยู่หนูกะจอบลอยสบตากับผัวเพิ่น สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นจังใดพญาคำผาน
เป็นจังใด
เปิดโตแล้วอย่างเป็นทางการแล้วพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์บ่แม่นเปิดโตพระเอกบ่แม่นเปิดโตนางเอกแต่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยัง
มักไผก่อน
โอ้มันเป็นเพลงมันเป็นเพลง ผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวข่อย
บ้า
เมียบ่อยู่หนูกะจอบลอยสบตากับผัวเพิ่นจังสี่แม่พญาคำผาน
กูวานผู้ใดมามาเขาเปียกกูที่สนอง
บ่มันเป็นเพลง
เอาเป็นอีหยังก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟังกันนะมื้อนี้ข่าวสารแวดวงหมอลำเป็นจังไดแน่
เป็นหยังจังร้องเพลงนี่หูบ่พญาคำผานเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิมาเว้าถึงเจ้าของผลงานเพลงผัวเขาผู้บ่าวข่อยพญาคำผาน
เออ ห่วย
บอกจังสี่หูไป ถือว่าเปิดตัวแล้ว
น้องน้องใหม่
หื
น้องใหม่เมืองชุมแพ
น้องไม้เมืองชุมแพ
เออ
มือนี่ถือว่าเปิดตัวเป็นทางการแล้วพี่น้องสำหรับโอ้โหเรียกว่า
แต่ว่าสิว่าน้องใหม่ซื่อๆเสียมารยาท
สุดยอดอีหลี จังใด
พี่น้องใหม่เมืองชุมแพ
พี่น้องใหม่เมืองชุมแพหรือว่าคุณแม่ใหม่เมืองชุมแพแม่นบ่
อืม
ป้าถึงโทษถ้าเว้าไปอ่าประมาณสิบกว่าปีขึ้นหลังพญาคำผาน
อืม
ถือว่าเป็นนางเอกหมอลำที่หน้าตาสดสวยอีหลีสำหรับคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพ เว้าซื้อชุอ่าน้องใหม่เมืองชุมแพเนาะ
อืม
หลายๆคนบ่ต้องถาม บ่ต้องถามว่าเพิ่นลำทำนองใดแม่นบ่
เออ
อ่าต้องเป็นทางขอนแก่นแล้วล่ะพี่น้อง
ชุมแพขยโยขอนแก่น
ชุมแพก็อยู่ขอนแก่น
แล้วว่ากันว่านี่คือ นางเอกหมอลำดังนี่คือเจ้าของวงหมอลำดังในอดีตพี่น้อง
อืม
วงน้องใหม่เมืองชุมแพนั่นเอง
คือว่าตามซื้อเลย
แมน
น้องใหม่เมืองชุมแพถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่สามารถขายเจ้าของได้แม่นบ่พ้องแต่ว่าน้องใหม่เมืองชุมแพน้องใหม่เมืองชุมแพคนรู้จักกันเป็นอย่างดี
อืม อืม
แล้วเป็นจังใดล่าสุดเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมาพี่น้อง เปิดตัวไปแล้วกับวงหมอลำหมายเลขหนึ่งประถมบันเทิงศิลป์ของคุณพ่อดาบสอบ่แม่นพระเอกบ่แม่นนางเอกแต่ว่าบัดที่นี่เป็นการเปิดตัวแม่พญาพ่อใหญ่คำผาน
น้องใหม่เมืองชุมแพ
ค่ะ
ไปอยู่กับปฐมบันเทิงศิลป์
ของคุณพ่อดาบสอ
อ้าว
เป็นจังใด
เป็นจังใด
อ้าวเป็นจังใดหลายๆคนอาจสิจำเสียงของเพิ่นบ่ได้พ่อใหญ่คำผาน
เออ
มื้อนี้เฮาสิเอาเสียงของเพิ่นลำทำนองขอนแก่นนี่ล่ะมาฝากพี่ตอนน้องสิเป็นจังใดไปติดตามพี่น้อง
มาซอย เชื่อดิฉัน เป็นพลังแรงใจซอยเชียร์วันนี้ ศิลปินหมอลำสิดีไปได้ สถาไทยให้เจ้าเอาใจ ซอย พี่น้องเอ๋ยอย่าเป็นไทยใจบอ ล่าหีของแต่เก่ากี่ นี้ไปยองฝรั่งดอง หัวหน้าวงไปแล่นหาลูกน้องเพิ่นขับรถตะลอนลอ สอแสวงหาคนผู้มากล่าวมารวมไว้ ไปบางบ้านเพิ่นก็ให้ ลูก
เอาเป็นจังไดพี่น้อง อันนี้แค่ตัวอย่างบางตอนแค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ล่าสุดหลังจากที่อ่าเปิดตัวกับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์แค่ไม่กี่นาที คุณพ่อดาบสประถมบันเทิงศิลป์มอบหมายหน้าที่ที่สำคัญให้เลยพ่อใหญ่คำผาน
อืม
นั่นก็คือเป็นครูซ้อมอ่าเป็นครูซ้อมเป็นคนให้คำแนะนำเกี่ยวกับศิลปิน รุ่นใหม่ใหญ่รุ่นนี่แหละพ่อใหญ่คำผาน
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งครูก็ได้เด้สำหรับคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพประสบการณ์ของเพิ่นนี่โอ้โหบ่แม่นโชกโชนแล้วพี่น้อง
อืม โชกโชน
เป็นฮอดเจ้าของวงก็เป็นมาแล้ว
อืม อืม
เชื่อบ่พ่อใหญ่คำผานย้อนไปยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา สมัยนั้นแอดมินน้อยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอืมเฮ็ดงานอยู่บริษัท
อืม
ที่มีชื่อเสียงบริษัทหนึ่งเลยล่ะพ่อใหญ่ผาน
อืม
อืมมีโอกาสก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นี่ล่ะเกี่ยวอยู่ในวงการหมอร้องหมอลำนี่ล่ะ เพิ่นไปเปิดเอ่อเป็นคอนเสิร์ตเนาะ
อือๆ
คุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพปะทะคุณแม่จินตรา
อืม
ทำการแสดงบนเวทีเดียวกันรับเชิญจังซี่แหมแอดมินน้อยได้ไปเก็บเงินตัวพ่อใหญ่ผานได้
อือ ๆ เป็นคนเก็บตั๋ว
เป็นคนเก็บตั๋วพี่น้องป๊าดถึงโถ
ป๊า ดโธ่เจ้าคือบุญหลายสายยาวแท้ ในชีวิตเจ้าได้เก็บตั๋วหลายรอบแล้วเดะนี่
แล้ว ฮะ
ได้เก็บตั๋วขายบัตรขายตั๋วนี่หลายรอบแล้ว
เอาข่อย ข่อยเป็นคนที่ว่าเงินผ่านมือข่อยตลอดเด้พ่อใหญ่คำผาน
อืมเจ้าเป็นคนในวงการเดะนี่
คือว่าเงินผ่านมือข่อยแล้วมันก็ออกไป เงินผ่านเข้ามามันก็ออกไปจังซี่แหม
อืม อืม
เออแต่ละข่อยนี่ถือว่าเป็นคนที่ว่าเงินผ่านมือหลายอีหลี
สุดยอดอีหลีเจ้า
สุดยอดอีหลี
อืม
แล้วเป็นจังไดพี่น้องหลังจากที่เปิดโตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซีแฟนคลับของหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นี่เขามาแสดงความคิดเห็นว้าวกดว้าวไปตามๆกันเลยกับคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพอ้าวเฮาลองมาฟังความคิดเห็นของ
อืม อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของประถมบันเทิงศิลป์เบิ่งจักหน่อยเดี๋ยวสิว่าแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผานอวยคักอวยแน่ผัดสิว่าอีกละ
อืม
อ้าว เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่าจังใดแน่สุดยอดแล้วได้นางเอกเพชรเม็ดงามแห่งวงการหมอลำเสียงดีเสียงมวลคักเพิ่นว่า
อืม
มีเอกลักษณ์หมอลำขนานแท้คักๆมาอยู่เป็นบรมครูสอนวงน้ำครับเพิ่นว่า
อืม
สมัยนี้หาได้ยากเสียงลำแบบนี้
อืม
กลับมาดังอีกครั้งแน่ๆพุ่นน่ะอ่า
อืม
หมายเลขหนึ่งปังปังปังเอื่อยไม่มาอยู่น้ำสุดยอดเลยครับว่าซั่น สุดยอดเสียงลำขอนแก่นอยู่แล้วครับเบอร์ต้นๆเลยครับ
อืม
แล้วสำหรับคุณแม่อ่าน้องใหม่เมืองชุมแพผลงานของเพิ่นมีอีหยังแหน่เอาพ่อใหญ่คำผาน
อืม สำหรับผลงานที่สร้างชื่อเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เอ่อ เรียกได้ว่า เว้าไปหลายๆคนหูจักแน่นอน
ค่ะ
ผัวเขาผู้บ่าวข่อย
เนี่ย เพลงข่อยร้องว่าหันตัวเนี่ย
เออ นางสาวรวง
นางสาวลวง
สาวหมอลำช่ำรัก
อืม
จีบหนุ่มเขมร
พุ่นน่ะ
อ่าหรือว่าผลงานด้านเรื่องล่ำเรื่องต่อกรนี่ที่แจ้งเกิดให้กับคุณแม่ในบทบาทดาวร้ายอย่างหยาดน้ำตาเมียแตง
ค่ะ อืม
น้ำตาสาวบัวคำ
ค่ะ
งานนี้เรียกได้ว่าเพชรเม็ดงามอีกคนหนึ่งเข้าสังกัดปฐมบันเทิงศิลป์ ปฐมบันเทิงศิลป์นอกจากสิได้ศิลปินที่เรียกว่าชั้นบรมครู
ค่ะ
แล้วยังได้คู่อีหลี
ค่ะ
บอกสอนศิลปินรุ่นเก่ารุ่นใหม่หลังๆขึ้นมานี่ให้ฮู้ว่านี่คือการล่ำสังวาสขอนแก่นต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่แหละพี่น้องหา สิวางได้คู่แบบ ต้องสั้นนี่จังสิเอิ้นว่าคู่ของแท้วันเถาะ
อืม อืม บรมครูว่าซั่นเถาะ
แมนเออนั่นแหละก็ถือว่าเงียบหายไป
อ้าวก็ถือว่า ค่ะ
อ่า พักใหญ่ๆเลย
บ่ได้ยินข่าวเพิ่นแต่โดนเดะเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ
แมน ล่าสุดตั้งแต่กี้ <laughs> ก็คือเห็นเพิ่น
ค่ะ
อ่าไปไปไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ตามตามร้านอาหารตามผับแถวพัทยาแถว
อ๋อ
ในกรุงเทพนี่หลายครั้งหลายคราวอยู่แล้วก็ได้ยินว่า
อืม ค่ะ
กลับมา เฮ็ดวงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เออบัดที่นี่กะ เงียบไปเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่กี้นี่เคยได้ไปเบิ่งเพิ่นด้านหน้าเวทีแต่ว่าตอนนั้นเพิ่นเป็นนางเอก
อุ๊ยสวย
เออ สวย
คุณแม่อ่าน้องใหม่เมืองชุมแพนี่
น้องใหม่คณะน้องใหม่เมืองชุมแพนี่แหละ
โอ้ยอมรับว่าเพิ่นสวยอีหลีพี่น้อง
อืม
สวยคือบ่มีหม้องติแหมพ่อใหญ่ผาน
อืม
สวยอีหลีขนาดตอนนี้อายุเพิ่นตอนนี้หลายแล้วเดะแม่นบ่
อืม
อ่า อายุหลายแล้วสิบ่ห้าสิบกว่าแล้วบ่
ห้าสิบกว่าแล้ว
ห้าสิบกว่าเกือบหกสิบพู้นล่ะพ่อใหญ่ผานข้อยคิดว่าเนาะ
เออเออ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง อ่า มีเค้าโครงของความ ของความสวยอยู่ว่าซั่นเถาะ
แม่น เอ้า
อ้าว
นี่เด้บ้านเฮาจ้างปีนั่นที่มีมวยกลางเว้นกะน้องใหม่เมืองชุมแพล่ำยังกะเว้น
ตะกี้ถือว่าเป็นหมอลำเรื่องต่อกลอนที่มีชื่อเสียงอีกวงหนึ่งสำหรับ
อืม
อ่า น้องใหม่เมืองชุมแพ
เป็นหมอลำขนาดกลาง
เป็นชื่อใส่ชื่อนี่เลยว่าซั่นเถาะใส่ชื่อนี่เลย
อืมเป็นหมอลำขนาดกลาง
อ้าวจั่งซั้นล่ะพี่น้องสำหรับฤดูกาลต่อไปนะก็เป็นที่
อืม
อ่า แน่ชัดแล้วสำหรับคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพมารับบทแม่พญาให้กับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์
อืม อืม
นั่นล่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าไปร่วมส่งกำลังใจกันเยอะๆว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
สุดยอดอีหลีประถมบันเทิงศิลป์แม่นบ่
คือว่ารับบทบาท โตร้ายนางเอกโตร้ายนี่ถือว่าต้องโอ้โห ต้องเล่นถึง
ถ้า เอ่อ เว้าถึงคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพเนาะข้อยคิดพ้อ เอ่อ อิหยังก่อ คุณแม่อิหยังก่อ เนตรนภาแหม คุณแม่
เนตรพญาเนตรนภาพญาแล
อ่าเนตรนภาพญาแลแหม
อ่า
อ่า แม่นบ่
นี่เพิ่นก็ยังรับบท
ค่ะ
โตร้ายอยู่ตอนนี้
ข้อยว่าเพิ่น เพิ่นสวยคล้ายๆกัน หน้าตาคล้ายๆกันอ้าว
อืมอืมมีส่วนมีส่วน
ค่ะ เอาจั่งซั้นพี่น้องสำหรับคลิปนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากพี่ตอนน้องเนาะสำหรับวงการหมอร้องหมอลำมื้อนี้ว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่คำผาน
อืม ครับผม
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เด้นี่
ข่าวใหญ่
อ่า คัมแบ็กอีกครั้งหนึ่ง คุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามไว้นำ
อืม แม่น
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ